Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตู้กาชาใหม่กันทั้ง2ตู้เลยแล้วกันนะครับผมช่วงนี้มีเวลารีวิวแล้วนะครับผมก็ ตู้แรกเลยนะครับผมก็จะเป็นตู้ Mobile Suit เกลือนะครับผมซึ่งมี skill ใหม่เข้ามานะ skill ใหม่เนี่ย ขอไม่พูดแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะยกไปในเรื่องของการเจาะ skill หรือว่าทำคลิปแยกต่างหากไปเลยนะครับ คิดว่าอันนี้น่าจะได้ผลดีที่สุดนะสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงตัวกาชาแค่นั้นพอนะครับผมโอเคมาเริ่มแรกเลยนะ กาชา ของ Mobile Suit เกลือนะครับผมชื่อว่าโบจานอนนะครับ Mobile Suit เกลือตัวนี้เข้ามานะก็เป็นกาชาอีเวนต์ Two Turn Type นะครับผม ชื่อของเขานะก็เป็นกาชาที่ สนับสนุนกับอีเวนต์แล้วกันนะครับผมตามนั้นแหละนะซึ่งในนี้นะครับผมในรายละเอียดเนี่ยเขาก็บอกมาว่า ถ้าหากว่า กดเพชรต่อเนื่องนะครับผม รู้สึกว่า3ครั้งนะก็บอกว่ากดเพชรต่อเนื่อง3ครั้งนะครับ ก็จะมี Mobile Suit ตัวใหม่ออกมานะครับผมแล้วก็เลเวลเต็ม max ให้และยัด6ดาวให้ด้วยนะครับก็คือไอ้ตัวโบจานอนนี่แหละนะครับผมเขาจะจัดเต็มให้เลยนะครับผมไอ้ตัวนี้เนาะ แล้วก็ถัดมานะครับผมถ้าหากว่าเรากดนะ ครั้งที่1นะครับกด100ครั้งที่1ครั้งที่3แล้วก็ครั้งที่5นะครับผมจะได้เหรียญตาอีเวนต์นะครับผมเลเวล3 4 5นั่นเองประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดหน้าตู้นะครับผมที่เขาเขียนไว้เนาะก่อนตั๋วรางวัลนะครับจะมีตั๋วรางวัลให้ครั้งละ200ใบนะครับผมตามนี้แหละนะ ถัดมานะครับผมเราก็จะมาดูตู้ตั๋วรางวัลของไอ้เจ้าแซกของซีรีส์ Turn A นะครับจำชื่อไม่ได้ละว่าชื่ออะไรนะครับผมอ่ะ ก็ไอ้แซกของซีรีส์ Turn A ชื่อโบจานอน นะครับผมอ่ะตามนี้นะ ในเรื่องของดาวม่วงนะครับผมมันก็จะชูลงแต่ไอ้เจ้าตัวแซกใหม่นี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็นักบินเสริมนะก็จะมีแต่ซีรีส์ Turn A เท่านั้นนะครับใบปลดช่องก็เหมือนกันนะครับมีแต่ของแซกโบจานอนนะครับผม อ่ะถัง EN นะครับผมก็เช่นเดียวกันนะอื่นๆก็หน้าตาเหมือนกันนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเราก็จะมาพูดถึงตู้กาชาตู้ใหม่นะครับ Mobile Suit 5ดาวอีก2ตัวกันนะครับผมก็เป็น Mobile Suit สาย Red Hell นะครับผมใช่ไหมน่าจะเป็นสาย Red Hell นะทั้ง2ตัวนะครับผมไหนขอดูซิ ไวดอนะครับผมหรือว่าไอ้เจ้าเทิร์นเอลูปั้นนะอันนี้จะเป็นสายแปลงร่างนะครับตามนี้แหละนะส่วน เทิร์น X นะครับ Moonbeam Butterfly นะครับผมไอ้ตัวนี้จะเป็นสาย Red Hell นะครับผม มา2แบบเลยนะทั้งแปลงร่างแล้วก็ Red Hell นะครับผมโอเคมาดูรายละเอียดกันนะครับผม กดเพชร100ครั้งที่1นะครับผมเขาจะลดให้เหลือ50เม็ดในการกดนะครับผมแล้วก็ ทุกๆ3ครั้งนะครับ3 6 9 12 15ไปนะครับทุกๆ3ครั้งเนี่ยเขาจะลดเพชรให้นะครับเหลือ50เม็ดเช่นเดียวกันนะซึ่งพอเข้าถึงช่วงโปรโมชั่นนะครับผมมันก็จะมีเวลา24ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับผมถ้าหากว่าเลย24ชั่วโมงไปแล้วนะครับโปรโมชั่นทุกๆ3ครั้งเนี่ยมันก็จะเป็น100เหมือนเดิมนะครับต่อมานะครับผมเขาบอกว่าจะมี Mobile Suit 5ดาวนะครับผมตัวเก่ากลับมาอยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับผม โอเคมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับผม ไม่มีแล้วนะ แล้วก็ ลืมบอกไปนะในนี้นะครับผมนี่ผมเลื่อนลงมาเลยแล้วกันเนาะมี ตั๋ว นี่ มีตั๋วกดเขาเรียกอะไรนะตั๋วขูดฉลากนะครับผมมีตั๋วขูดฉลากในการกดด้วยในการขูดด้วยนะครับผม ต้องเรียกว่าขูดสิถึงจะถูกต้องนะครับผมก็ตามนี้เลยครับถ้าหากว่าอยากได้ Mobile Suit นะครับผมก็ถ้าต้องการเป็น Mobile Suit เนี่ยคือผู้เล่นจะต้องไปอยู่ที่ตั๋วใบที่4นะครับผม ตั๋วขูดฉลากใบที่4เนี่ยจะมีไว้ดอนะครับผมแล้วก็ตั๋วใบที่5นะครับตั๋วขูดฉลากใบที่5จะมีเทิร์น X นะครับผมก็จะสลับกันอย่างนี้นะครับผมไปจนถึง ใบสุดท้ายเลยนะครับผมก็คือไอ ตั๋วขูดฉลากใบที่20นะครับผมจะมี Mobile Suit ให้ทั้ง2ตัวเลยนะครับตามนี้เนาะ โอเคนะครับอย่างละ10นะ เอาละ มีอะไรอีกไหม ในรอบนี้นะครับผมมีนักบินเสริมคนใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้รู้สึกว่าเขาบอกว่าต้องใช้ตั๋วในการแลกหรือเปล่า น่าจะใช่นะอันนี้นะครับก็ โอเคไหนดูซิ มีความสามารถเหมือนกันนะครับผมหนึ่งเลยก็คือมีทั้งหมดอยู่8ช่องนะครับ2จะต้องใส่เฉพาะซีรีส์ Turn A เท่านั้นนะครับผม แล้วก็รายละเอียดข้างในนะครับจะแตกต่างกันนะตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการโจมตีบีมนะครับผมแล้วก็มีการป้องกันนั่นเองเนาะส่วน คนที่2นะครับผมก็จะมีเรื่องของการป้องกันแล้วก็ HP นั่นเองนะครับ ในส่วนสติกเกอร์นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะก็คือจะมีจำนวนขูดฉลากด้วยนะครับ ตั๋วขูดฉลากนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ถ้าหากว่า ได้ Mobile Suit 3ดาวลงไปนะครับผมจะได้เหรียญ Repoint คูณ2นั่นเองนะโอเคเรามาดูรายละเอียดกาชากันนะครับผมว่าตู้เนี้ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ กลุ่มปกตินะครับผมเกรด5ดาวจะอยู่ที่ 3.5% นะครับผมพอเราเลื่อนลงมานะ เยอะอยู่นะ Mobile Suit 5ดาวนะครับผมแล้วก็มี New 93 นะครับNew FF อยู่ในนี้ด้วยนะ เอ้ยโอเคนะครับผมแล้วก็ Mobile Suit 5ดาวตัวใหม่เนี่ยจะอยู่อย่างละ 1% นะครับนี่ตัวหนังสือสีแดงทางนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ย ถ้าหากว่าผู้เล่นไม่ได้ตัว หน้าตู้ก็ได้หุ่น5ดาวตัวอื่นก็ยังพอโอเคอยู่นะ กลุ่มแน่นอนนะครับผมนี่กลุ่มแน่นอนก็หน้าตาเหมือนกันนะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาพูดถึงตั๋วรางวัลกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ในส่วนของตั๋วรางวัล Mobile Suit 5ดาวนะครับผม โอเคกดมาที่ดาวม่วงนะ ก็ คิดว่าจะเยอะนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันก็จะโหลดนานนิดนึงนะครับผม ยังไม่โผล่มาเลย โผล่มาแล้ว ปึ๊บกลับเข้าไปโอเค ก็จะมีราคาดาวม่วงอยู่ที่400นะครับผมตามนี้แหละแล้วก็มี Mobile Suit 5ดาวตัวอื่นๆนะครับในนี้ด้วยนะ ราคานะครับผม400ก็ถ้าสนใจตัวไหนก็ลอง หาดูนะครับผมนักบินเสริมนะครับนักบินเสริมก็จะมา ทุกซีรีส์เลยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ที่แน่ๆก็คือจะมาจากซีรีส์5ดาวนั่นเองนะครับ5ดาวก็ไม่ใช่แต่จะมีเฉพาะแค่ turn A เท่านั้นนะครับผมตัว5ดาวอื่นก็มีนะในตู้นะครับแต่ว่าเขาชูลงนะครับผมชูลงว่าตู้นี้เป็นตู้ของ5ดาว turn A นะครับนี่ตามนี้นะใบปลดช่องนักบินเสริมนะครับผมก็ใบละ300นะครับตามนี้เนาะ โอเคถัง EN นะครับผมก็มีแต่ละตัวเช่นเดียวกันนะส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีเหรียญตาเลเวล2นะครับผมแล้วก็เหรียญตาเลเวล1เหมือนเดิม ต่อมานะครับผมสำหรับตู้นี้นะถามว่าน่ากดไหมนะครับถ้าหากว่าเราไม่ได้หวัง Mobile Suit ตัวใหม่ทั้ง2ตัวยังไงมันก็ยังน่ากดอยู่นะครับผมเพราะว่าในเนี้ยมี New FF อยู่ด้วยนั่นเองนะครับก็ ต้นเดือนใช่ไหมก็กดแบบพอดีพองามแล้วกันนะอย่าไปนั่งกินมาม่านะครับผมโอเคนะครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ